พามพามการ์ด Shurima ครับผม การ์ด Shurima landmark ใบที่ สอง Shurima Ancient Preparation หนึ่ง mana landmark อีกแล้วเอฟเฟกคือ Play Predict Predict คืออะไร Predict คือ keyword ใหม่ ผมผมไปดูใน Twitter ก่อนดีกว่าเผื่อเขาเผื่อเขาแปะว่า keyword ใหม่คืออะไร นี่ไง Predict Predict คือ pick a card from among three in your deck, shuffle the deck and put that card on top สุ่มจากทั้งกองมา สาม ใบแล้วให้เราเลือก หนึ่ง ใบครับ แล้วจะเอาใบนั้นขึ้นมาไว้บน deck เรียงกอง เออ น่า น่า น่าสนใจ อ่ะ ไปดู ไปดูเอฟเฟกกันต่อ landmark อันนี้ก็คือเล่นไป turn หนึ่งเราจะได้เลือกการ์ดที่เราจะ top deck ขึ้นมานะ โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ แล้วคือ landmark ตัวนี้ในอีก สอง turn ในอีก สอง turn ก็จะเปลี่ยนเป็น สอง สอง เออ land landmark landmark ใบนี้ดูดี อ่าสอง mana สอง สาม predict ก็โอเค ได้อยู่ ตัวต่อไป Xenotype Researcher สาม mana สาม สาม When I'm summon, grant three random allies in your deck plus three plus three ตอน summon จะมอบบวกสามบวกสามให้ unit ใน deck เรา สาม ตัว อาร์ เอ็น จี ไปหน่อยปะวะ อาร์ เอ็น จี ไปหน่อยไปถัดไปครับผม Kahiri the Student สาม mana สาม สาม When I'm summon, grant me plus one plus one if you have predicted this game ถ้าเรา predict ไปแล้วในเกมนี้นะครับเล่น effect predict ไปแล้วในเกมนี้ ตัวนี้จะกลายเป็นสาม mana สี่ สี่ เออ ตัวนี้ stat ดีนะ ตัวนี้ stat ดี แต่ก็ต้องไปดูว่า deck predict มันจะเก่งขนาดไหนนะ อ่า ตัวถัดไป หก mana ครับผม หก mana สี่ สี่ Kahiri the Return หก mana สี่ สี่ Fearsome When I'm summon, create a copy of me in your deck. When you see me in a prediction, grant all ally copies of me everywhere plus two plus two ก็คือถ้าถ้าเราเล่น prediction ถ้าเราเล่นการ prediction แล้วตัวนี้โผล่มา โผล่มาเป็นหนึ่งใน สาม ใบที่เราได้เลือกทุก copy ของตัวนี้จะได้บวกสองบวกสองเก่งไหมวะ ไม่รู้อะแต่แต่คือเอฟเฟกมันน่าสนใจดี ใบถัดไปครับผม landmark อีกแล้วนะ landmark ใบที่ สาม ของ Shurima ครับผม Preservarium สอง mana landmark When I'm summon, draw one แล้วก็เขาดาวอีก สอง turn จั่วอีกหนึ่ง landmark ของ Shurima สองใบนี้ที่ออกมาใช้ง่ายมากเลยนะ landmark หนึ่ง mana กับ landmark สอง mana เนี่ยสอง mana จั่วสองอะ คิดว่าเก่ง คิดว่าใบนี้เก่ง อ่าใบถัดไปครับผม ใบสุดท้ายแล้วสี่ mana slow spell Promising Future Grant an ally landmark my countdown completion effect activate twice จะมอบเอฟเฟกที่ทำให้พอเขาดาวของ landmark จบลงเนี่ย ความสามารถจะทำงาน สอง ครั้ง ก็ไม่ค่อยคุ้มป่ะ ถ้าเล่นกับไอ้ Preservarum กับไอ้ตัว Ancient Preparation เนี่ยก็ไม่คุ้มนะ ถ้าไปเล่นกับไอ้ตัว Sun Disc ก็ไม่คุ้ม เพราะว่า Effect Level Up อ่า Effect Countdown ของ Sun Disc ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ไม่ได้ดีถึงขนาดต้องต้องให้มันใช้ สอง ครั้งอะ่ะ คือยังเท่าเท่าที่เห็น landmark ตอนนี้ยังยังไม่เก่งนะ ไม่มีใบไหนเล่นคู่กับตัวนี้ได้ ผมเลยคิดว่าอาจจะมี landmark มาอีกนะ อาจจะมี landmark ที่มันเขาดาวแบบเก่งๆเวอร์ๆแล้วเอามาเล่นคู่กับใบนี้นะ โอเค แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนที่ผมคิดว่าจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเป็น Zilean ใช่ไหม เป็นเอฟเฟกที่เล่นเกี่ยวกับเวลานะครับ แปลว่า Zilean อยู่ Shurima ก็คือถ้าถ้า Riot มันจะปล่อยแชมป์พรุ่งนี้อ่ะแล้วแล้วมันจะปล่อยให้ตรงกับการ์ด follower แล้วก็ spell พวกนี้ที่ออกมาวันนี้มันก็น่าจะเป็น Zilean นะ เพราะว่าเอฟเฟกทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับเวลาหมดเลย ต้องคิดแบบรีโต้เออแต่ถ้าคิดแบบรีโต้ก็คือพรุ่งนี้จะสับขาหลอกปล่อยตัวอื่นมา อ่ามาพูดถึงการ์ดกันหน่อยนึง predict คิดว่าเก่งขนาดไหนครับ การที่เราสามารถควบคุม top deck ของตัวเองได้ การที่เราสามารถควบคุม top deck ของตัวเองได้ ผมคิดว่าเก่งเก่งเก่งมากเลยนะ ยิ่งยิ่งถ้าเราเล่นกับ deck mono Shurima เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยอะว่าเราต้องการอะไรอะไม่ไม่ว่าเล่นเล่นกับ deck อะไรก็ตามอะผมคิดว่าเก่ง ไม่จำเป็นต้องเป็น mono ก็ได้ คือการที่เราควบคุม top deck ได้มันเก่ง แล้ว stat stat ของไอตัวพวกนี้มันก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ความสามารถไม่ได้แย่เลยหนึ่ง mana landmark ก็มันคือหนึ่ง mana สองสองอ่ะหนึ่ง mana สองสองที่จะ predict ไอตัวนี้สอง mana สองสาม predict ก็ stat ทั่วไปได้ predict อ่าแล้วก็มีใบนี้ Xenotype Researcher เวลาลงแล้วจะให้สามสามกับ unit สามตัวใน deck ใบนี้ใบนี้เอาไปเล่นต้องเอาไปเล่นยังไงวะใบนี้เอาไปเล่นแบบเล่นกับ deck ที่มี unit น้อยๆป่ะ ถ้าใครจำได้ก็จะมี deck deck หนึ่งนะที่มันอารมณ์ประมาณนี้ก็คือ deck Fizz Fizz โอ ดี เค อ่ะที่มัน buff Fizz ตัวเดียวใน deck อ่ะมี unit แค่ไม่กี่ใบอ่ะไอใบนี้ก็น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นป่ะฟิโอราเออ buff ให้ฟิโอราใส่ใน deck ที่ unit มันน้อยๆครับแล้วมันเก่งๆ อาจอาจจะมีภาพ หรือไม่ก็ใส่เป็นใบ value buff แบบมั่วๆไปหวังผลระยะยาวอืมก็คิดว่าไม่เก่งมัน อาร์ เอ็น จี เกินไป เราไม่รู้เราจะจั่วได้หรือเปล่า คิดว่าถ้าน่าจะเล่นได้ก็เอาไปเล่นใน deck พวกนั้นแหละที่ผมบอก แล้วก็คาฮิริ The Student When I'm summon grant me plus one plus one if you have predicted this game อันนี้ก็การ์ด stat ธรรมดา การ์ดลงไปตีลงไปบล็อกทั่วไปอ่ะ เพราะว่ามันไม่มี keyword อะไรเลยนะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราเล่นใน deck ที่ใส่ predict อ่ะ มันจะกลายเป็นสาม mana สี่สี่ซึ่ง stat มันคือหมีอ่ะ ถ้าถ้าจำหมีเดมาเซียตอนมันสี่สี่ได้ก็คือจะรู้ว่ามันเก่งขนาดไหนนะสาม mana สี่สี่นี่คือมัน trade trade ได้ทุกตัว trade กับทุกคนบนโลกใบนี้ได้นะครับ drop สาม drop สี่ในเกมทุกตัวเนี่ย trade ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นใบนี้คิดว่าเก่งนะ ผมคิดว่าเก่ง อ่า ใบถัดไปคาฮิริ The Return อันสองสองใบนี้คือสองใบนี้คือคนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือตอนเป็นเด็ก ตอนเป็น student คือเป็นเด็ก แล้วตอนไล่หกคือกลับมากลับมาจากไหนวะ เดินทางข้ามเวลากลับมาหก mana สี่สี่ fearsome นะครับ When I'm summoned create a copy of me in your deck when you see me in the prediction grant all ally copies of me everywhere plus two plus two ใบนี้คิดว่าเล่นเป็น combo แบบ combo predict ได้ไหม เอาตัวนี้เป็น win con ของ deck predict อ่ะ ก็คือเอาตัวนี้ใส่ใน deck ไว้สามใบอ่ะ แล้วเราก็หวังไป predict ให้เจอตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะได้บวกสองบวกสองเรื่อยๆ แล้วพอเราเล่นมัน พอเราเล่นมันมันก็จะสับตัวเองเข้าไปใน deck อีก ก็คิดคิดว่ามันเป็น combo แบบ infinite infinite อ่ะ มันมัน infinite value นะครับตัวเนี้ย คือทุกครั้งที่เราลงมันบนบอร์ดอะมันจะมันจะสับตัวเองเข้าไปใน deck มันจะสร้าง unit copy ของตัวเองเข้าไปใน deck เพราะฉะนั้นตัวนี้คือถ้าเราเล่นตัวเนี้ยเราไม่มีวันเราไม่มีวัน deck หมดป่ะ คิดคิดว่าเป็นตัวที่ปิดเกมได้ครับผม เพราะว่ามันมีfearsome แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันไม่เพียงพออยู่ดีนะ ต้องให้ stat เท่าไหร่มันถึงจะเก่ง แม่งต้อง buff หลายรอบอะกว่ามันจะเก่งอะคือผมผมก็คิดว่ามีมอยู่ดี แต่ว่ามันก็น่าสนใจและแปลกใหม่ดี cost ห้าเออถ้าถ้าเป็น cost ห้าอาจอาจจะอาจจะอาจจะดีกว่านี้ แต่อันนี้ cost หกคือแพงแพงไปมาก อ่า แล้วก็ใบรองสุดท้าย Landmark Perseverarium When I'm Summon Draw one แล้วก็เขาดาวสอง turn จะจั่วอีกหนึ่ง อันนี้ก็คือสอง mana จั่วสองมาคิดง่ายๆสอง mana จั่วสองแล้วผมคิดว่าเราจะได้จั่วสองแน่นอนนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามคงไม่จ่าย mana เพื่อมา remove landmark ตัวเนี้ย ถ้าฝ่ายตรงข้ามจ่าย mana มา remove landmark ตัวนี้ของเราเราก็happy อยู่แล้วนะ คือเราจ่ายแค่สอง mana แล้วการ์ด remove landmark คือมันสาม mana up ทั้งนั้น ก็คือใบนี้มันจะคือสอง mana จั่วจั่วสองใบแน่ๆแหละ ซึ่งผมคิดว่ามันเก่งนะ สิ่งสิ่งที่แลกมาคือการเสีย tempo นะ คือเราเราต้องไปลง landmark เพื่อเอาจั่ว แต่แต่ก็คิดว่าเก่งแหละ การจั่วมันก็เก่งปะวะ drawing is good เนี่ยอย่างอย่างน้อยตอนนี้คือเรารู้ละ เรารู้แล้วนะครับว่า deck ชูริมาเนี่ยจะมีการ์ดจั่วที่พึ่งพาได้ มีการ์ดจั่วที่พึ่งพาได้ละหนึ่งใบ ตรงนี้สอง mana จั่วสองแถมยังมีมีพวกตัว predict อีกนะ ชูริมานี่น่าจะ น่าจะแข็งแกร่งพอสมควรว่ะ เชื่อเราสามารถเราสามารถเลือก top deck ของเราได้อะเลือก top deck แล้วก็มีการ์ดจั่วดีๆ โอเคใบสุดท้ายครับผม ใบสุดท้ายของวันนี้ Promising Future สี่ mana Slow Grant and Grant an Ally Landmark My Countdown Completion Effect Activate Twice ก็คือเลือก landmark ของเราหนึ่งใบนะครับ แล้วจะทำให้ Effect Countdown ของ landmark เนี่ยทำงาน สอง ครั้ง เมื่อมัน countdown เสร็จอะนะ ซึ่งที่เราเห็นตอนนี้ ที่เราเห็นตอนนี้คือมี landmark แค่ สอง ตัวนะ ของทากรที่มันจะเล่นกับตัวนี้ได้ ไปเล่นกับ Sun Disc ก็ไม่ไม่มีภาพอยู่แล้ว เพราะว่า Effect Sun Disc มันทำงานแค่ครั้งเดียวทำงานครั้งเดียวหรือ สอง ครั้งมันก็ค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นในใบที่มันใช้ได้จริงๆ ก็มีแค่ สอง ตัวนี้นะ ก็คือถ้าใช้กับตัวนี้มันก็จะกลายเป็นจั่วสองตอนเขาดาวเสร็จ ถ้าใช้กับตัวนี้มันก็จะ summon Clockling สองตัว ตอนมาเขาดาวเสร็จ เลยคิดว่าใบเนี้ยใบเนี้ยอาจจะมี landmark ในอนาคตที่มาเล่นคู่กับมันนะ เพราะว่าถ้าเอามาเล่นกับแค่ สองใบเนี้ยมันไม่มีภาพเว้ย มันเก่งไม่พอที่เอามาเล่นด้วยกัน เราจ่ายสี่ mana เพื่อจั่วเพิ่มอีกหนึ่ง กับจ่ายสี่ mana เพื่อเสกสองสองเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี้ยมันภาพไม่เท่ากับสี่ mana ที่หายไปใบนั้นคือ grant ทุกใบหรือเลือกหนึ่ง landmark เลือกหนึ่ง landmark ครับผม an ally landmark ก็คือใบเดียว เราดู spell สามัญประจำชูริมาผมผมคิดว่า landmark ใบเนี้ย landmark ใบเนี้ยน่าจะเป็นสามัญประจำชูริมานะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นการ์ดจั่วที่พึ่งพาได้ ใบนี้น่าจะสามัญใน deck ที่มัน make sense อะนะ ใน deck แบบ mid range control อะไรอย่างงี้ แต่ถ้า deck Renekton ก็คงไม่ใส่ สรุปวันนี้ก็มีแค่นี้นะ เรามีอะไรให้วิเคราะห์อีกอะไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้ว พูดไปหมดแล้ว รอดูแชมป์ดู win con พวกนี้เออ ต้องรอดูว่าไอ้พวกนี้มันจะเก่งขนาดไหนนะสำหรับใครที่อยากมาดูไอ้แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน spoil กันอย่างนี้ก็มาได้ทุกวันนะ ผมมาทุกวันครับ ผมมาทุกวันเลยจนกว่าจะถึงวันที่สามอ่ะ ก็จะมา stream ดูการ์ดอย่างนี้แหละ ดู reaction โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆอีกทีครับผม ฝันดีครับ บ๊ายบาย